สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 6:30นะคะ ของวันที่ 6 สิงหาคม ก็จะไปจับ lobster กันนะคะ วันนี้เดี๋ยวคอยดูว่าวันนี้นกกี้จะจับได้แค่ไหนนะคะ โอเค
แล้วนี่นะคะดูคลื่นของวันนี้ค่ะเพื่อนๆ ไม่เบาเลยทีเดียว แต่พวกเราก็สู้นะคะ เมื่อเรากระโดดลงไปแล้วเนี่ย เราก็จะต้องว่ายไปจับเชือกที่เตรียมเอาไว้นะคะ ตรงปลายเชือกเนี่ยก็จะมีไม้ เราก็จะจับตรงไม้ตรงนั้นนะคะ แล้วเรือจะลากเราไปเรื่อยๆค่ะ เราต้องคอยดูว่ามีกุ้งอยู่ตรงไหน เราก็จะปล่อยเชือกแล้วก็ดำลงไปจับ คนที่ขับเรือเนี่ยจะต้องคอยมองพวกเรานะคะ เนี่ยค่ะ จับเชือกประมาณแบบนี้ วันนี้น้ำไม่ใสกิ้งนะคะ เราต้องค่อยๆพยายามมองค่ะ พอเราเห็นเนี่ยค่ะ เจ้ากุ้งมังกรหลบอย่างนี้ เราจะปล่อยมือแล้วก็ลงมาเลย แล้วก็ใช้ตะข่ายนี่นะคะ จับแบบนี้ เราจะมีไม้สติ๊กอันหนึ่งด้วยนะคะ ที่คอยเขี่ยๆให้เขาอะกระโดดเข้าตะข่ายเราเมื่อเราจับได้แล้วนะคะ สิ่งสำคัญก็คือการวัดขนาดค่ะ ขนาดเนี่ยต้อง 3 นิ้วครึ่งนะคะ เราจะวัดจากหัวของเขา เพราะว่าขนาดเนี่ยต้องได้มาตรฐาน เราต้องวัดก่อนในน้ำเราถึงจะเอาขึ้นมาบนเรือนะคะ นี่คือกฎหมายของเขาเลยค่ะจับเสร็จแล้วส่งสัญญาณให้เรือมาใกล้เราให้มากที่สุดแล้ว เราก็ส่งต่อให้ทีมที่อยู่บนเรือที่รอรับกุ้งเลยนะคะ แล้วก็กลับมาจับเชือกหาไปใหม่ ก็ไปเรื่อยๆ ส่วนทำเลเนี่ยที่เราจะไปหาเนี่ยก็คือแหล่งเก่านะคะ ที่เราเคยไปมาแล้วปีที่แล้ว แล้วก็เราอาจจะไปสำรวจก่อนที่จะเข้าฤดูกาลก็ได้ ส่วนมากเราจะไปดูตรง เขตที่มี เขาเรียกว่า ปะการังหนาแน่นนะคะ หนาแน่นหน่อย เพราะว่าเจ้ากุ้งมังกรเนี่ยจะ ไปหลบอยู่ในนั้น นะคะ หรือก็จะไปตามพวก ที่มีตามรูต่างๆ เขาจะไปหลบอยู่ในนั้นนี่นะคะ พอ เราเห็นปุ๊บ ก็ไปช่วยกันจับ หรือบางทีก็ไปคนเดียวเนี่ยค่ะ ใช้เป็น free dive ลงไปจับนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ จับได้แล้ว เอากุ้งชูขึ้นมาส่งสัญญาณแล้วก็ ส่งต่อแบบนี้เลยค่ะ นี่
นี่คือ กุ้งมังกรนะคะ ที่ได้วันนี้นะคะ นี่ นี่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 นะ มาดูที่ได้วันนี้เดี๋ยวเรามานับกันว่าได้เท่าไหร่นะคะ 1อุ้ย 2 3 4 5อุ้ย 5 7อุ้ย 7 8 9อุ้ย 8 9แล้วก็ 10นะ เขาจะหนีอ่ะ 10 10แล้วก็ 11 12 13 14 14นะ 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 5